ก็ใครเป็นผู้ยึดล่ะ ใจเป็นผู้ยึดใช่ไหมล่ะ ใครเป็นผู้ยึด มั่นถือมั่นต่อสภาวะ ใจใช่ไหมที่เป็นผู้ยึดมั่นถือมั่นต่อสภาวะ ไม่ใช่เราไปวางสภาวะ แต่เราวางใจวางที่ใจ คือวางใจปล่อยสภาวะให้เป็นเรื่องของสภาวะ มันจบที่ใจ
ให้มันเป็นไปของมันเองใช่ไหม
ใช่วางใจอย่างเดียวไม่ต้องไปวางสภาวะ วางใจยอมรับมัน สภาวะยังอยู่แต่ใจเราวาง วางใจให้เป็นธรรมชาติ ไม่ไปแต่อะไรกับอะไรกับสภาวะนั้นเรียกว่าวางที่ใจก็ในเมื่อใจยึด เราก็ต้องวางที่ใจด้วยการวางใจให้เป็นปกติ ในสภาวะมันก็ปกติมันไม่ได้หายไปไหนสภาวะก็อยู่ใจก็อยู่ แต่เราวางที่ใจ วางรู้ให้เป็นธรรมชาติพอรู้ไม่ได้ไปแทรกแซงต่อสภาวะใดๆเลย มันจบที่ใจจบที่รู้
ที่ใจจะวางได้มันต้องมีสติมาก่อนนะครับ
การที่จะวางใจได้ต้องให้ใจนั้นก็เห็นโทษ ใจ
ต้องให้เห็นโทษ
นั้นขณะที่เห็นโทษนั้นสติ สมาธิปัญญา มันก็ไม่ต้องอาศัยใช้แล้วเพราะใช้รู้ตัวเดียว รู้ที่เห็นโทษ สติที่มีอยู่ มันวางได้อยู่ เพราะเอาสติไปวาง สติวางนั้นมันวางไม่จบเพราะสติไม่ใช่ใจ สติไม่ใช่รู้แต่สติคือสิ่งที่ถูกรู้ ใช่ไหม เมื่อเราสติไปวาง ก็คือไม่ได้เข้าถึงใจ ไม่ได้เข้าถึงรู้เพราะใจคือผู้รู้ นั้นสติมันวางได้แต่ไม่จบ แต่ถ้ารู้วางได้มันจบที่รู้
แต่พระอาจารย์บอกว่าถ้าจะรู้วางได้ต้องเห็นโทษใช่ไหมครับ
ใช่
คราวนี้จะเห็นโทษนี่เราจะต้องมีขั้นตอนยังไงครับถึงจะ
ไม่
ประจักษ์แจ้งเรื่องโทษของมัน
มันไม่มีขั้นตอนเลยรู้อย่างเดียว รู้อย่างเดียวจนเห็นสภาวะนั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป โดยความเป็นจริง นั่นแหละ จึงรู้ว่ามันบังคับบัญชาไม่ได้ แล้วมันดับไม่ได้ หยุดไม่ได้
ครับ
สุดท้ายมันหยุดที่ใจใจเราหยุด เหลือแต่รู้อย่างเดียว
ถ้า ถ้ายังไม่หยุดก็ต้องให้มันเห็นซ้ำๆเรื่อยใช่ไหมพระอาจารย์จนมันเบื่อหน่าย
ใช่ มันต้องให้เจ็บก่อนมันถึงจะจบ
<laughs> ครับ
มันต้องเจ็บที่ใจ ใจมันเจ็บแล้วมันจบที่ใจ
ครับ
ถ้าไม่เจ็บไม่วาง งั้นใจมันต้องเห็นโทษของการที่พยายามจะไปทำ พยายามที่จะไปแก้ไข สิ่งนั้นมันเป็นไปไม่ได้ก็คือ ในเมื่อมันทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ อะไรที่เป็นไปได้ก็คือรู้อย่างเดียวมันรู้ได้ มันวางไม่ได้มันแก้ไขไม่ได้แต่รู้ได้ เอาที่สบายเราเรารู้อย่างเดียวไม่ต้องแก้ไขไม่ต้องวางเพราะสภาวะนั้น มันจบที่ตัวมันเองได้โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลา ไปปล่อยวางเลย ไม่ต้องไปเสียเวลาไปแก้ไข ใช่ไหมล่ะ เพราะตลอดเวลาเราแก้ไขเราวางเท่าไหร่ก็วางไม่ได้แก้ไขก็ไม่ได้ แต่ขณะที่เรารู้ซื่อๆปล่อยอาการให้มันแสดงไปเนี่ย มันกลับจบที่ตัวเขาเอง โดยที่เราไม่ต้องไปเสียเวลา ไปดับหรือปล่อยวาง สิ่งที่สำคัญก็คือเราฝึกรู้นั้นให้รู้นั้นเบา จงรู้นั้น เห็นอาการของสิ่งที่ถูกรู้คือสภาวะนั้นคนละส่วนกัน เมื่อรู้มีกำลังแล้วเนี่ยสภาวะของสิ่งรู้เนี่ยมันจะแสดงอาการ เป็นธรรมชาติที่ไม่มีน้ำหนัก แต่มันมีน้ำหนักที่รู้มีน้ำหนักที่ผู้รู้ งั้นรู้ตัวเนี้ย มันเป็นพลังงานหนึ่ง เรียกว่าธาตุรู้ที่อาศัยมโน เมื่อรู้ไปอยู่กับอะไรก็ตาม สิ่งนั้นจะเป็นกำลังหมด เมื่อรู้ไปอยู่กับสภาวะสภาวะก็มีกำลัง เอารู้ไปอยู่กับทุกข์ทุกข์ก็มีกำลัง เอารู้มาอยู่กับรู้รู้ก็มีกำลัง เมื่อรู้มีกำลังแล้วสภาวะมันก็จะเบลอเกิดขึ้นห่างๆลอยๆไป นั้นทุกครั้งที่เกิดสภาวะอะไรก็ตาม เรายกรู้ออกมาเป็นผู้รู้ โดยปล่อยสภาวะนั้น ให้เขาแสดงอาการคนละส่วนกัน นั่นแหละจะทำให้รู้ เข้าถึงความอิสระโดยที่ไม่ต้องปล่อยวางเลยเพราะ มันปล่อยสภาวะนั้นให้เป็นธรรมชาติจึงแยกกันอยู่ แยกกันอยู่โดยอัตโนมัติโดยที่ไม่มีการปล่อยวาง พอรู้ได้เป็นของรู้แล้วสภาวะได้เป็นของสภาวะแล้ว นั้นตลอดเวลาที่นักปฏิบัติต้องการที่จะปล่อยวางนั้น ไม่มีใครวางได้ วางได้จริงแต่วางได้แป๊บเดียว เดี๋ยวเอาขึ้นมาอีกแล้ว เพราะมันหยิบระวาง หยิบระวางหยิบระวาง ใช่ไหมโยม พอเราไปแตะปั๊บหยิบมาติดมือเอาวาง เราไม่ต้องหยิบมันตั้งแต่แรกแล้ว ก็จึงไม่ต้องวาง ไม่ต้องไปทำความเข้าใจแต่แรกแล้วจึงไม่ต้องวาง เพราะสภาวะนั้นน่ะมันไม่มีตัวตน มันล่องลอยมันเลือนลาง ในเมื่อมันล่องลอยมันเลือนลางมันก็สลายตัวด้วยความเลือนลางและล่องลอย เราไม่ต้องไปเสียเวลาไปจับมันเลย ไม่ต้องไปเสียเวลาไปทำความเข้าใจมัน แค่เข้าใจลางลาง เลือนเลือนปล่อยสภาวะนั้นให้มันจางดับไปมันไม่มีกำลังแล้ว เพราะเราไม่ได้ความสำคัญกับมัน เมื่อเราไม่ให้ความสำคัญกับมันไม่ได้ค่ากับมัน อาการต่างนั้นมันก็หมดความหมาย เมื่อหมดความหมายแล้วเราจำเป็นไหมจะต้องไปวางมัน ไม่มีความจำเป็นเลย เมื่อหมดความหมายแล้วจำเป็นไหมที่เราจะต้องเข้าใจมัน ไม่ต้องเข้าใจเพราะมันเป็นอะไรก็ไม่รู้แค่อาการ นั่นไม่ต้องการความเข้าใจ ไม่ต้องการความหมาย เพราะทุกสภาวะน่ะมันไม่มีความหมายเลย มันไม่ได้ค่าอะไรเลยก็แค่สภาวะ ซึ่งเป็นอนัตตา ในเมื่อมันเป็นอนัตตาอยู่แล้ว แต่เราไปจับต้องมันเป็นอัตตาขึ้นมา นั่นเราไปหมายเองว่ามันเป็นอัตตาเป็นตัวตน ในเมื่อมันไม่มีตัวตนเป็นอนัตตาเราก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะตัวผู้จะไปวาง ก็ไม่มีตัวตน เป็นอนัตตาเช่นเดียวกัน ผู้รู้ก็เป็นอนัตตาสิ่งที่ตัวรู้ก็เป็นอนัตตา เพราะมันไม่มีตั้งแต่เริ่มแล้วทั้งสองสิ่งทั้งสิ่งที่ถูกรู้และผู้รู้ มันจึงเป็นการกระทบกันเป็นปรากฏการณ์ระหว่างธรรมชาติกับธรรมชาติ ระหว่างสิ่งที่ถูกรู้กับผู้รู้ ที่มันยังมีผู้รู้ได้ มีสิ่งรู้ได้เพราะว่า เรายังไม่ดับ เรายังไม่ตาย ใช่ไหม เพราะเรามีกายรับรู้มีผู้รู้อยู่มีใจรับรู้เป็นผู้รู้อยู่ อาการต่างๆเหล่านั้นมันก็ออกมาจากกายใจ แล้วเป็นธรรมชาติที่เรา แก้ไขไม่ได้เลยทั้งผู้รู้ทั้งสิ่งที่รู้ ผู้รู้ก็เลือนลางสิ่งที่รู้ก็เลือนลาง มันดับพร้อมกันแล้วก็จบพร้อมกันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นั้นเราไม่ต้องไปวาง แค่รู้ความจริงทั้งสองสิ่งทั้ง สิ่งที่ถูกรู้และผู้รู้
อาจารย์ครับถามนิดนึงครับ อย่างผู้รู้เนี่ยนะมันยังรู้สึกว่าซับซ้อนอยู่นิดนึงคือผู้รู้ที่เป็นวิญญาณขันธ์เนี่ยนะครับก็คือเป็นขันธ์เป็นตัวที่วิ่งไปวิ่งมาที่จะกระทบอารมณ์
อืม
แล้วอาจารย์บอกว่ามันจะดับไปพร้อมกับ
อืม
รูปขันธ์ที่เรา เวลาตายไปแล้วใช่ไหมฮะ ตัววิญญาณขันธ์นี่ดับไปด้วยไหมครับ
ใช่ วิญญาณขันธ์มันมีได้ เพราะเกิดขึ้น นั้นสิ่งที่เกิดขึ้นต้องดับหมด
อืม
แต่ตัวไม่ดับก็คือวิญญาณธาตุ
อ๋อใช้คำว่าวิญญาณธาตุครับ ซึ่งสองตัวนี้ปกติมันจะซ้อนกันอยู่ใช่ไหมครับอาจารย์
มันมาอาศัยกายปั๊บ
ครับ
จึงมีมโนขึ้น คือใจเรียกว่ามโนวิญญาณ
ครับ
นั่นมโนวิญญาณเกิดขึ้นพร้อมกับรูป ใช่ไหม ไม่มีรูปมันก็ไม่มีมโนคือใจ เพราะธาตุรู้มาอาศัยรูปจึงได้มีมโนคือใจและมโนใจเนี่ยก็รับรู้ได้เป็น จักขุโสตวิญญาณกายวิญญาณกายวิญญาณ มันมีตัวแปรมาจากมโนคือใจและรูปแบบของใจเนี่ย คือมโนเนี่ย มันสร้างสัญญาที่มโน สร้างสังขารที่มโนสร้างวิญญาณรับรู้ที่มโนและสร้างเวทนาที่มโน นั่นมโนเป็นใหญ่ คือใจเนี่ยเป็นใหญ่ ในความเป็นใหญ่ของมโนเนี่ยมีได้เพราะกายทั้งสิ้น เมื่อร่างกายเสื่อมอ่อนกำลังลง มโนก็เสื่อม สังขารเสื่อม วิญญาณเสื่อม และ เวทนาเสื่อม นั้นใจคือตัวต้นเหตุ ที่ทำให้เกิดมโนคือใจ และทำไมถึงได้เกิดมโนเพราะมีกายเป็นตัวต้นเหตุ ก็ธาตุรู้เนี่ยเป็นตัวต้นเหตุที่หลงมาเกิดกับกายเพื่อสร้างมโนคือใจเกิดขึ้น สร้าง มโนเกิดขึ้นแล้วยังสร้างเวทนา ในมโนสร้างสัญญาในมโนสร้างสังขารในมโน มโนมันไม่มีมาแต่เดิมอยู่แล้ว มันเป็นการกระบวนการของมันทำงานโดยความสืบเนื่องกันเพราะการเกิดแห่งรูปคือกาย ตนธาตุรู้นั้น คือวิญญาณนั่นเองเรียกว่าวิญญาณธาตุ ไม่ใช่มโน เวลาออกจากรูปไปเกิดอีกก็เป็นธาตุรู้ที่มันเต็มไปด้วยอวิชชา ที่มีความหน่วงเหนี่ยว และมีแรงดึงดูดต่อภพชาติ โดยมีกรรมเป็นตัวกระแสให้พาไป เกิดในภูมิภพนั้นๆก็ไปสร้างรูปของภูมิภพนั้นขึ้นใหม่ แต่ธาตุรู้ธาตุเดิม มโนใหม่ เวทนาใหม่ สัญญาใหม่สังขารใหม่ การรับรู้ใหม่เกิดขึ้นเพราะมีรูปใหม่เกิดขึ้น สิ่งใหม่ๆจะเกิดขึ้น แต่เป็นธาตุรู้ดวงเดิม เมื่อธาตุรู้นั้นพัฒนาตัวจนได้ทำลายสิ่งที่ธาตุรู้มาใส่ได้หมดก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณและทั้งมโนด้วยธาตุรู้จึงอิสระจากมโน ไม่มีแรงดึงดูดต่อรูปไม่มีแรงดึงดูดต่อมโน ธาตุรู้นี้ก็จะไม่ไปเกิดกับรูปไหนอีกเลย จึงไม่มีนามเกิดขึ้น นั้นธาตุรู้สามารถอยู่ได้โดยที่ไม่มีรูปไม่มีนาม ดังนั้นธาตุรู้นี่ก็คือวิญญาณธาตุ จะเรียกว่าจิตก็ใช่แต่ยังไม่ใช่จิตเดิม เพราะธาตุรู้ ที่มีอยู่ทั้งหมด เป็นวิญญาณธาตุเนี่ยมีจิตซ่อนตัวอยู่ในดวงวิญญาณคือธาตุรู้ มันซ้อนกันอยู่ ธาตุรู้ซ้อนจิตไว้อยู่ เพราะนั้นเราจึงเข้าใจสำคัญว่ารู้เป็นจิต คิดว่าธาตุรู้เป็นจิต มันเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนเราต้องทำลายทุกชั้นเพื่อเข้าไปถึงจิตดั้งเดิมจิตแท้ ก็เปรียบเสมือนกับไข่ ที่มีอยู่สามชั้น มีไข่แดงไข่ขาวเปลือกของมัน นั้นสิ่งที่ซ่อนอยู่ในไข่ขาวก็คือจิต ส่วนไข่ขาวก็คือวิญญาณธาตุ สิ่งที่เป็นเยื่อบางๆอยู่ในไข่เปลือกของมันก็คือรูปกับนาม ถ้าไม่มีไข่แดง มันก็เกิดเป็นลูกไก่ไม่ได้ ถ้าไม่มีจิต มันก็ไม่สามารถจะไปเกิดเป็นอะไรได้นั้นจิตถึงพา ทุกอย่างให้เกิดขึ้นในโลกนี้ทั้งหมด แต่ตัวจิตเนี่ยกลับไม่ได้เป็นอะไรเลย นั่นดวงจิตตรงนี้มันไม่เคยหายไปไหน แม้แต่จิตของพระอริยเจ้าทั้งหลายที่ดับขันธ์ไปแล้ว ท่านก็ยังอยู่เหมือนเดิมแต่เพียงแค่ว่า ท่านไม่มีรูปไม่มีนามแล้ว ท่านเอง ต่อให้มีธาตุรู้อยู่อาศัยอยู่แต่ธาตุรู้นั้น ไม่ได้มีความหน่วงเหนี่ยวต่อรูปนามแล้ว ธาตุรู้นั้นก็ไม่อาศัยเกิดอยู่ ต่อไป อันนี้มันละเอียดอ่อน ยากที่จะยังนึกได้
อันนี้ <coughs> ถ้าสมมติคนที่ตายไปเนี่ยนะครับ เวลาตายไปแล้วถ้าหากขันธ์ห้าดับไปพร้อมกันหมดเนี่ย แล้วสิ่งที่เหลืออยู่ที่จะไปกับธาตุรู้เพื่อไปเกิดใหม่เนี่ย มันไปยังไงครับอาจารย์
ก็ธาตุรู้ที่มันมีแรงดึงดูดอยู่ มีแรงหน่วงเหนี่ยวอยู่
เป็นอนุสัยใช่ไหมครับที่เข้าไปเกาะ
ใช่ เป็นแรงหน่วงเหนี่ยวของธาตุรู้ที่มันมีอวิชชา
ครับ
มันยังมีพันธะต่อกัน มีความผูกพันต่อกัน เป็นอนุสัย
อืม
ความเคยชินต่อธาตุรู้ อันนั้นเมื่อธาตุรู้นี่ทำลายอนุสัยเสียได้ จะเหลือแต่จิตเพียวๆ เหลือแต่ธาตุรู้เพียวๆ ไม่มีใสไม่มีแรงดึงดูดต่อกันแล้ว ธาตุรู้นี่มันก็ไม่ไปไหนแล้ว ใช่ไหม มันมาจากอนุสัยนั่นเอง นั้นอนุสัยไม่ได้ก็เพราะมีรูปมีนาม ถ้าหากไม่มาอาศัยรูปนามแล้ว อนุสัยก็ไม่เกิด งั้นธาตุรู้คืออะไร ธาตุรู้ก็คือวิญญาณธาตุ สิ่งที่มาอาศัยทั้งหมดคือรูปกับนามขันธ์ห้า นั้นเราไม่ต้องทำลายอะไร แค่ เรียนรู้ขันธ์ห้าจนเห็นขันธ์ห้านั้น เกิดดับไปต่อหน้าต่อตา เป็นสิ่งที่บังคับไม่ตายไม่ได้ ธาตุรู้ก็อิสระ จากขันธ์ห้า แต่จะไปไหนก็ไม่ต้องสนใจแล้ว เพราะมันมีที่หน่วงเหนี่ยวแล้ว ต่อให้มาลงมามนุษย์มันก็ไม่สามารถจะปฏิสนธิเกิดในภูมิภพได้ เหมือนที่พระเจ้าท่านจะเสด็จลงมาอีกครั้งตอนที่ครบ ห้าพัน ปี พระองค์เสด็จมาได้ แต่เป็นลักษณะของกายละเอียดด้วยกายทิพย์ มาแสดงธรรมกับเราเทวดาทั้งหลาย เพราะฉะนั้นพระเจ้ายังอาศัยธาตุรู้ มาอยู่ อาศัยธาตุสี่ ซึ่งเป็นนามละเอียดได้อยู่ แต่แสดงว่าพระเจ้าไม่ได้สูญ จิตไม่ได้สูญ พระเจ้าทุกพระองค์ก็ไม่ได้สูญ นิพพานคือความดับ นิพพานไม่ได้สูญ นิพพานยังมีอยู่ แต่ว่าไม่มีรูปนามในนิพพานนั้น เท่านั้นเอง งั้นจะมีนิพพานไว้เพื่ออะไร ก็มีเพื่อไว้จิตที่บริสุทธิ์ไปอยู่แดนนิพพาน สำหรับจิตที่ไม่บริสุทธิ์ก็ไปอยู่ในสามภพ ที่เราเข้าใจกันนั่นเป็นจิตที่ไม่บริสุทธิ์เป็นจิตที่มีแรงดึงดูดเป็นจิตที่มีแรงหน่วงเหนี่ยว ต่อสภาวะของสามโลกนั้น
มองว่าถ้ากายนี่เราก็ดูเย็นร้อนถ้าใจเนี่ยมันจริงๆมันก็เริ่มจากผัสสะเนี่ยพอผัสสะแล้วมันจะ เป็นสภาวะความรู้สึกใช่ไหม มันก็จะมีถ้าเรา ถ้าเราไม่ทำอะไรตกระหว่างผัสสะกับเวทนาเนี่ยมันก็จะเป็นกระแสปฏิจจสมุปบาทไปตัณหาอุปาทานภพชาติเป็นทุกข์ไป ถ้าเราสามารถที่รู้สภาวะเกิดดับแล้วปล่อยไปเรื่อยๆให้มันเกิดดับเองใช่ไหม กระแสนี้มันก็จะหยุด ใช่ไหมครับอาจารย์
ไม่หยุด
ไม่หยุด
มันก็แสดงต่อไปมันเป็นกระแส แต่เราหยุดกระแสไม่ได้ เราต้องหยุดที่ตัวเรา ที่หยุดคือเราไม่ใช่กระแส
ครับเรา
กระแสยังดำเนินต่อไป แต่กระแสนั้นไปอยู่กับใครก็ได้ มีทุกคน นั่นผู้ที่ หลุดออกจากกระแสต่างหากนั่นคือหยุด
คือเราถอนตัวเราออกจากกระแสนี้ใช่ไหมฮะที่
ไม่มีใครถอนใคร
มันมีใครถอนใครต้องตามรู้ไปเรื่อยๆ มันดับเองใช่ไหมฮะหรือไง
มันหลุดกันเอง
มันหลุดกันเอง
ไม่ได้ถอน รู้มันหลุดจากกระแส เพราะกระแสกับรู้คนละส่วนกัน ที่หลุดคือรู้ไม่ใช่กระแส กระแสยังดำเนินต่อไป เหมือนเดิมเป็นวัฏจักร ตลอดไปแต่ผู้ที่หลุดจากกระแสก็คือรู้นั่นเอง
ที่พระอาจารย์เมื่อเช้าบอกว่านิโรธก็แปลว่ารู้เนี่ยฮะหมายความว่า นิโรธมันก็มาสู่กระแสเป็นวิชามาเริ่มมาเป็นวิชาเนี่ย มันรู้ของมันเองใช่ไหมนิโรธมันปรากฏเองว่า
ถ้าขณะที่หลุดมันไม่มีวิชาแล้ว เพราะมันหลุดจากวิชาด้วย มันดับหมดดับทั้งวิชาและดับทั้งอวิชชา เพราะวิชาก็แค่เป็นเครื่องมือเพื่อให้หลุด สุดท้ายมันหลุดจากไหนหลุดทั้งวิชาไม่มีวิชาในรู้เหลือแต่ความดับ นิโรธคือความดับในเมื่อมันดับมันก็ดับหมดทั้งวิชาอวิชชาด้วย
ดับ นิโรธก็คือการดับอวิชชา ดับทั้งหมดทั้งสองอัน
วิชาก็ดับด้วย เพราะมีอะไรมันดับหมดดับสนิท รู้ที่ไม่มีวิชา รู้ที่ไม่มีอวิชชามันอยู่เหนือทั้งวิชาและวิชานั่นคือรู้ที่ดับสนิท
คือถ้าเราอาศัยรู้สภาวะไปเรื่อยๆแล้วให้มันเกิดขึ้นเองเกิดดับเนี่ย นิโรธมันก็จะปรากฏขึ้นมาเองใช่ไหมรู้มันก็นิโรธปรากฏขึ้นมาเอง แบบที่พระอาจารย์บอกว่าตรัสรู้อริยสัจสาม
รู้มันหยุดเมื่อไหร่มันเกิดนิโรธที่รู้เอง
เกิดเองที่ว่าตรัสรู้อริยสัจสามที่พระอาจารย์เคยบอก
รู้มันหยุดเมื่อไหร่ รู้มันหยุดจากกระแสโดยปล่อยกระแสให้เป็นเรื่องของกระแสแต่รู้มันหยุดแล้ว รู้ไม่ดำริต่อกระแสมันจะเกิดนิโรธที่รู้ โดยรู้เอง
เกิดนิโรธขึ้นมาเองโดยไม่ต้องทำอะไร
ใช่ วิชาก็เป็นกระแส อวิชชาก็เป็นกระแส อะไรที่เป็นสังขารทั้งหมดกระแสทั้งหมด นั้นเราต้องวางทั้งวิชาและอวิชชาหยุด ให้ค่า ความหมาย ทั้งวิชาและอวิชชา เพราะทุกความหมายทั้งหมดเป็นเรื่องสมมุติทั้งหมด โยมว่าวิชาเป็นสมมุติไหม
ก็สมมุติทางฝั่งนี้สมมุติหมดนะฮะ
อืม
ที่บัญญัติมาเนี่ยเรารู้แจ้งในเรื่องสมมุติหมดวาง
เพราะนิโรธมันดับอะไรมันดับสมมุติ
ครับ
ดับความยึดมั่นถือมั่นต่อสมมุติ มันดับไม่เหลือ นั่นคือความดับไป
นิโรธนี่ก็เป็นขั้นหนึ่งของนิพพานมาที่พระอาจารย์บอกตรัสรู้สามนะอริยสัจสามนะฮะ
นิโรธมันเป็นของมนุษย์เท่านั้น
ครับ
แต่นิพพาน ไม่ใช่นิโรธ นิพพานมันดับนิโรธด้วยดับมรรคด้วย
ดับนิโรธ นิโรธนี่ยังมีขันธ์ห้าอยู่ก็เป็นยังมีเป็นมนุษย์อยู่ใช่ไหม
ใช่นิพพานก็จะเป็นของขันธ์ห้าอยู่
ก็ยังต้องดำเนินต่อไปเดินมรรคต่อไป
นิพพานนิพพานดิบเป็นของขันธ์ห้าหรือว่ามรรคเป็นของขันธ์ห้า ไม่ว่าจะเป็นทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเป็นเรื่องของขันธ์ห้าเป็นเรื่องของมนุษย์ทั้งหมด
จนกว่าจะดับขันธ์เข้าสู่นิพพาน
ใช่
นะฮะ
มันดับนิโรธด้วยดับมรรคด้วย
ดับดับนิโรธด้วย
ดับมรรคด้วยเหลือแต่ความไม่มีอะไรเลย
ก็กลับคืนสู่วิมุตติ หรือไม่มีนะ
ถ้าอย่างเรียกสมมติถึงในวิมุตติอยู่ก็เป็นสมมติอยู่
พอเป็นสมมุติอยู่
เพราะนิพพานไม่มีอะไรเลยให้หมายได้ แต่เราเรียกกันว่าวิมุตติ โดยภาษา
เพราะพระอาจารย์เคยสอนทำคู่นะมันมีวิมุตติกับสมมุติใช่ไหม ทำคู่ ถ้าเรารู้แจ้งทางสมมุติมันก็จะข้ามไปฝั่งวิมุตติ
วิมุตติเป็นแค่สิ่งที่ถูกรู้ท่านเองแค่สิ่งที่อาศัย
สิ่งที่ถูกรู้
แต่ถ้าเข้าถึงนิพพานแล้วไม่มีทั้งไม่มีทั้งวิมุตติและไม่มีทั้งสมมุติ
ไม่มี นิพพานนี่ก็ถือว่าเป็นพระเพราะ
มัน มันไม่มีเลย
ไม่มีเลย ก็จบก็แค่ที่ที่นิพพานนี่นะทั้งหมด
เมื่อมันไม่มีมันก็จบไป
ครับ
ที่มันไม่จบเพราะมันมีอยู่ในเนี่ย จะให้มันมีนู่นจะให้มันเป็นนี่จะให้เข้าใจนู่นจะให้เข้าใจนี่มันเลยไม่จบ
ครับ
มันจบที่ไหนจบที่รู้
รู้นี่ต้องจบรู้ก็ไปได้รู้ก็ต้องหมดมาทิ้งไหม
มันจบที่รู้ตัวเดียว
สุดท้ายรู้นี่เราต้องทิ้งไหมรู้ตัวนี้
มันไม่ต้องทิ้งหรอก
มันปล่อยมันหายไปเองใช่ไหม
มันหายไม่หายก็ช่างหัวมัน ยังอาศัยรู้อยู่ก็รู้ไป แล้วรู้ก็ยึดไม่ได้ด้วย ถ้าไปคิดวันจบเนี่ยหมายแล้วว่าเดี๋ยวมันจะจบ หมายหมด ไม่ต้องไปหมายมันมันจะจบ
ก็ไม่ต้องให้ค่าอะไรเฉยๆไปเรื่อย
มันมีค่าอยู่แล้วในรู้ว่า
ไม่มีค่า
รู้ไม่มีค่า เพราะตัวเองมันไม่บอกว่ามันเป็นมันเป็นรู้นะมีแต่เราแต่ไปว่ามันรู้
ก็สรุปแล้วคือปฏิบัติแบบไม่ต้องปฏิบัติไม่ต้องทำไม่ต้องจำเพราะคิดก็ รู้ซื่อๆไปเรื่อยๆ
ปฏิบัติเหมือนไม่ได้ปฏิบัติ
ครับ
แต่ปฏิบัติอยู่
ปฏิบัติอยู่
รู้เหมือนไม่รู้แต่รู้อยู่ เข้าใจเหมือนไม่เข้าใจแต่เข้าใจอยู่
มีเหมือนไม่มีแต่มีอยู่
ใช่
เป็นเหมือนไม่เป็นแต่เป็นอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ เพราะไม่ได้เป็นที่เราเพราะเราไม่มีอะไรให้เป็น
ครับ
นะเรา
เป็นเรื่องของธรรมชาติหมด ครับเข้าใจ